สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาใช้โปรแกรม Microsoft Word นะครับ ออกแบบปกเอกสารหรือว่ารายงานหรือว่าปกสื่อการสอนของเรานะครับ โดยจะใช้ตัวอย่างนี้นะครับในการทำซึ่งจะมีโลโก้โรงเรียนนะครับ มีรูปภาพประกอบ แล้วก็อาจจะมีภาพการ์ตูนสักหนึ่งภาพนะครับ มาประกอบเอกสารของเรานะครับ เมื่อเราเตรียมเอกสารเตรียมรูปภาพเตรียมโลโก้ไว้พร้อมแล้วนะครับ เราก็จะไปลุยออกแบบหน้าปกกันเลยนะครับ เปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่เมนูแทรกนะครับ แล้วก็มาเลือกแทรกรูปร่างนะครับ แล้วก็จะมีรูปวาดต่างๆ ในที่นี้ก็จะใช้สี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า คลิกลงไปจากนั้นกดชิปแช่ไว้นะครับ แล้วก็วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ ทีนี้สี่เหลี่ยมนี้เราจะวาดเป็นลักษณะเหมือนกับแผ่นกระเบื้องแผ่นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นขนาดตรงนี้นะครับ เราจะใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับในที่นี้ก็จะมากำหนดตัวเลขลงไปตรงๆตรงนี้เลยนะครับ เป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ ให้มีลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง เลือกเส้นกรอบรูปร่างของรูปนี้ให้ไม่มีเส้นกรอบนะครับ ไม่ต้องใส่เส้นกรอบ จากนั้นเติมสีรูปร่างนะครับ ก็เลือกเอาว่าชอบสีอะไรนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้สีฟ้าก็แล้วกันนะครับ กดปุ่ม Ctrl แช่ไว้ที่แป้นพิมพ์นะครับ แล้วก็หมุนเมาส์ออกจากตัวนะครับ จะเป็นการซูมภาพเข้ามานะครับ เพื่อให้ทำงานง่ายนั่นเอง แล้วมาที่เครื่องมือรูปวาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในที่นี้จะใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนนะครับทำการวาดลงไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้ภาพนี้ใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับ ในที่นี้ก็จะใช้หนึ่งเซนติเมตรนะครับหนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกันนะครับ เส้นกรอบรูปร่างก็จะใช้ไม่มีเส้นกรอบนะครับ แล้วก็เติมสีก็จะให้สีจางกว่าสีพื้นนะครับ ให้มีลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะวางภาพอย่างไรนะครับ ให้ภาพสองภาพนี้มันอยู่กึ่งกลางซึ่งกันและกันพอดีนะครับ วิธีการคลิกไปที่สี่เหลี่ยมก่อนนะครับ กดชิปแช่ไว้นะครับ แล้วก็มาคลิกภาพที่สองนะครับ แล้วมาที่เมนูจัดแนวนะครับ รูปแบบจัดแนว มาเลือกคำสั่งจัดกึ่งกลางตรงนี้ครับ คลิกลงไป แล้วคลิกที่จัดแนวอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาคลิกที่จัดไว้ตรงกลาง ภาพทั้งสองภาพนี้ก็จะมากึ่งกลางซึ่งกันและกันนะครับ เมื่อเราได้นะครับ ภาพกระเบื้องแผ่นนี้เรียบร้อยนะครับ ให้ทำการคลิกเมาส์ขวาขึ้นมา แล้วใช้กรรไกรตัดนะครับ คลิกเลยนะครับ ตัดไปเลย ทีนี้เมื่อเราตัดแล้วนะครับ เราก็จะนะครับมุมมองนะครับ ความกว้างของหน้านะครับเราจะได้วาดรูปขึ้นมานะครับ ไปที่เมนูแทรกอีกครั้งหนึ่ง รูปร่างนะครับ แล้วก็เลือกสี่เหลี่ยมนะครับผืนผ้า จากนั้นนะครับทำการวาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับคลิกขวานะครับคลิกขวาที่รูปสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ไปเมนูที่ชื่อว่าจัดรูปแบบรูปร่างคลิกขึ้นมา เสร็จแล้วไปที่การเติมนะครับ ให้เลือกเป็น เติมรูปภาพหรือพื้นผิวนะครับ คลิกลงไป จากนั้นให้คลิกที่คำว่าคลิปบอร์ดนะครับ คลิกที่คำว่าคลิปบอร์ด แล้วจะเห็นภาพลักษณะนี้นะครับ แล้วคลิกไปที่เรียงรูปภาพต่อกันเป็นพื้นผิวนะคลิกลงไปนะครับ เราก็จะเป็นภาพลักษณะนี้ขึ้นมา เส้นกรอบรูปร่างนะครับ ไม่มีเส้นกรอบนะครับจากนั้น จากนั้นเราก็ทำการ ลากเลยครับ ลากภาพนี้ให้เต็มจอนะครับ ไปที่มุมมองก็ได้ครับ มุมมองหนึ่งหน้านะครับ เราจะได้เห็นทั้งหมด แล้วเราก็ลากมานะครับ ให้เต็มพื้นที่กระดาษของเราเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือในส่วนของภาพพื้นหลังเราได้มาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เมื่อได้ภาพพื้นหลังแล้วต่อไปนะครับ เราจะมาทำในส่วนของพื้นหลังอันที่สองนะครับ ก็มาที่เมนูแทรก รูปร่างนะครับ ใช้เครื่องมือวาด สี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมน แล้วก็วาดขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการคลิกเมาส์ขวาขึ้นมานะครับ แล้วก็แก้ไขจุดนะครับ คลิกที่แก้ไขจุดเราจะเห็นจุดดำๆขึ้นมานะครับ และทำการคลิกลงไปที่จุดดำนะครับ ปรับแขนนะครับ จุดขาวนะครับ ให้มันมีลักษณะนะครับ โค้ง ไม่ เป็นระเบียบเท่าไหร่นะครับ ไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่ อาจจะมีโค้ง แต่ไม่ต้องโค้งมากนะครับ ให้มันมี เพี้ยนสัดส่วนเดิมไปเล็กน้อยนะครับอ ลองปรับดูนะครับ เอา ให้มันมีลักษณะว่ามันไม่เป๊ะเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ก็ได้นะครับให้มีลักษณะแตกต่างจากเดิมนะครับ ขยับเล็กน้อยนะครับ แล้วคลิกลงไปที่เดิมนะครับ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้ายังปรับไม่พอใจก็คลิกขวาอีก แล้วก็แก้ไขจุดอย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปแล้วก็ปรับอีกอย่างนี้นะครับอ่าให้มันได้แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ ไปที่เส้นกรอบรูปร่าง ไม่มีเส้นกรอบนะครับ จากนั้นทำการเติมสีรูปร่างลงไปนะครับ เราจะเติมสีอะไรก็ได้นะครับอ่าเติมสีอะไรลงไปก็ได้ จากนั้นคลิกขวาที่รูปนี้นะครับ จัดรูปแบบรูปร่าง แล้วก็ไปที่การเติม นะครับ มาดูคำสั่งความโปร่งใสนะครับ ลากความโปร่งใสขึ้นมานะครับลากเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ขึ้นมา และสังเกตฝั่งนี้นะครับ จะเห็นว่าเรามองเห็นทะลุนะครับ ตารางที่อยู่ข้างหลังด้วยนะครับอ่า ประมาณผมจะใช้ประมาณสัก สี่สิบห้า ก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดลงไปนะครับ ทีนี้การปรับตรงนี้นะครับขึ้นอยู่กับเรานะครับ เราจะเอากึ่งกลางแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือ จะใช้วิธีการนะครับแบบนี้นะครับ ให้มันกินพื้นที่ ตรงนี้จะเป็นสันนะครับ เวลาเราเย็บเอกสาร เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะปล่อยว่างนะครับ ให้มันออกไปข้างนอกแบบนี้นะครับ ขยายออกไปแบบนี้ นะครับ ขึ้นอยู่กับการ design นะครับว่าจะเอาไปแค่ไหนอย่างไรนะครับ เมื่อได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำ โลโก้นะครับ เราจะทำโลโก้ เพราะฉะนั้นเราก็ไปที่เมนูแทรกนะครับ รูปร่าง แล้วก็ไปเลือกวงกลมนะครับ กดชิปแช่ไว้นะครับ ก็วาดวงกลมที่เราจะใส่โลโก้โรงเรียนเข้าไปตรงนี้นะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ เติมสีรูปร่างนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่คำสั่งแทรก รูปภาพนะครับ แล้วเราก็ไปเลือก โลโก้โรงเรียนของเราเข้ามานะครับ คลิกขวานะครับ ไปที่ตัดข้อความ ย้ายไปข้างหน้าข้อความนะครับ ไม่งั้นเราจะมองไม่เห็นนะครับ โลโก้ที่เราแทรกเข้ามา จากนั้นก็ทำการย่อขนาดนะครับของโลโก้เอาไปไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ถ้าเราอยากทำงานใกล้ๆเราก็ไปที่มุมมองนะครับ ความกว้างของหน้านะครับ เพื่อเราจะได้ทำงานละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ ปรับขนาด โอเคนะครับ เมื่อได้โลโก้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำแถบข้างหลังนะครับสำหรับพิมพ์ชื่อเรื่องลงไปนะครับ ไปที่เมนูแทรกนะครับ รูปร่างนะครับ จากนั้นก็จะมาใช้ ตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนด้านบนนะครับ จะใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการวาดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ปรับโค้งนะครับ จากนั้นจะทำการหมุนนะครับ มาแนวนี้นะครับ มาแนวนี้ แล้วก็ขยายนะครับ จะขยายมาแบบนี้นะครับ ขยายมาเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ แล้วก็เติมสีในที่นี้จะใช้สีส้มนะครับ และทีนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้นะครับ มีรูปร่างที่แปลกไปก็คลิกขวา แก้ไขจุดนะครับ ทำการ ย้ายจุดตรงนี้นะครับ มาแบบนี้นะฮะ แล้วก็ จุดดำนี้ก็ย้ายตามนะครับ ย้ายตามแล้วก็ ปรับ นะครับ ปรับลักษณะนี้นะครับ เราต้องมาปรับอัตโนมัติ ปรับความโค้งตามที่เราต้องการอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้เกิดรูปร่างนะครับ ตามสไตล์ของเรานะครับ เมื่อปรับได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาคลิกที่เครื่องมือ รูปแบบอิสระรูปร่างนะครับ คลิกลงไป แล้วเราก็จะมาทำเป็นเหมือนการพับกระดาษนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ คลิกหนึ่งครั้งตรงนี้นะครับ แล้วก็ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็กลับมาที่จุดเดิมนะครับ มีลักษณะเหมือนรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็ไม่มีเส้นกรอบนะครับ จากนั้นก็ใช้สีเดียวกันนะครับ แต่เข้มกว่านะครับ มันก็จะมองดูเหมือนกับเป็นการ พับกระดาษขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่คือในส่วนของหัวนะครับ หัวเรื่อง ทีนี้นะครับเราก็จะมาใส่ภาพประกอบนะครับอ่าเดี๋ยวไปที่มุมมองนะครับหนึ่งหน้านะครับอ่าเราจะเห็นรูปร่างขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะใส่รูปภาพประกอบทำอย่างไรนะครับ เราก็ไปที่นะครับเมนูแทรก รูปภาพ แล้วก็ไปเลือกภาพนะครับที่เราจะมาใส่ในเอกสารนะครับ ถ้าเรานำรูปภาพแล้วเข้ามานะครับ เห็นแต่กรอบแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกขวาที่กรอบภาพนะครับ แล้วก็บอกว่าตัดข้อความ นำมาไว้ข้างหน้าข้อความนะครับ ภาพถึงจะมาอยู่ด้านบนนะครับ จากนั้นไปที่รูปแบบครอบตัดนะครับอ่าเราก็ตัดภาพในส่วนที่ไม่ต้องการออกไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอามาหมดทั้งภาพนะครับ เราก็เลือกเอาจุดสำคัญของภาพก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกครอบตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับเราจะวางภาพลงไปตรงๆแบบนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็มาเล่นลูกเล่นพวกนี้นะครับ เช่นกรอบ หรือว่ามีลักษณะเงาอะไรพวกนี้ก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ถ้าไม่ต้องการ จะใส่ลูกเล่นอะไรมากมายนะครับ ย่อขนาดไป ทีนี้นะครับเมื่อได้ภาพแล้วนะครับ ในส่วนด้านล่างนะครับ จะเป็นเรื่องของ อ่า เรื่องของชื่อโรงเรียนแบบนี้นะครับทำยังไงนะครับโอเคนะครับ เราก็อาจจะใช้ตัวนี้เลยนะครับอาจจะนี้ คอนโทรลแช่ไว้ลากลงมาเลยนะครับลากลงมาเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนทิศทางนะครับ จากการหมุนนะฮะ หมุนมาแนวนี้นะครับ หมุนมาแนวนี้ ให้ตรงกันข้ามกันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาใส่สีอา อาจจะเติมสี ลงไปนะครับ อาจจะเติมเส้นกรอบนะครับ ใส่เส้นขอบลงไป เส้นขอบอาจจะหนากว่านี้เราก็ไปที่เส้นกรอบรูปร่างความหนานะครับ ใส่เข้าไป ถ้านะครับ อ่าถ้าสีไม่เข้มอ่าใส่ให้เข้มแล้วก็ยืดออกไปนะครับอ่าให้ออกไปแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าต้องการนะครับเพิ่มลูกเล่นตรงนี้เข้าไปนะครับอ่าซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ ถ้าอยากให้ในนี้นะครับมันเป็นตารางนะครับก็ไม่ยากนะครับ ไปที่เอฟเฟกต์รูปร่างอ่ามาที่ตรงนี้ก็ได้นะครับจัดรูปแบบรูปร่างปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับหรือคลิกขวาตรงนี้เลยก็ได้จัดรูปแบบรูปร่างอันเดียวกันนะครับไปที่เติม แล้วก็เติมลวดลายนะครับมันจะมีคำว่าเติมลวดลาย แล้วเราก็มาเลือกนะครับลวดลายที่เป็นตารางนะครับเลือกแบบนี้เลยก็ได้นะครับเราก็จะได้ตารางลงไปเลยนะครับไม่ยุ่งยากนะครับอ่า จากนั้นนะครับถ้าเราต้องการใส่ภาพการ์ตูนนะครับใส่ภาพการ์ตูนประกอบแล้วก็ไปที่เมนูแทรกนะครับ รูปภาพ อ่าซึ่งว่าเรามีภาพการ์ตูน เราก็ใส่เข้ามานะครับ คลิกขวานะครับที่เส้นภาพนะครับเวลาเรานำเข้ามามันจะมองไม่เห็น ไปที่ตัดข้อความแล้วก็ข้างหน้าข้อความนะครับเราถึงจะเห็นรูปภาพการ์ตูน ทีนี้ถ้าภาพการ์ตูนที่เรามาใส่นะครับมันมีพื้นหลังสีขาวเราจะเอาออกอย่างไรนะครับเราก็มาที่คำว่าเอาพื้นหลังออกตรงนี้นะครับ คลิกที่เอาพื้นหลังออกนะครับ แล้วก็จะเห็นทำเครื่องหมายเพื่อเก็บไว้นะครับตรงไหนที่เป็นสีสีม่วงนะครับจะถูกลบทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะคลิกนะครับปุ่มเครื่องหมายบวกวงกลมนะครับให้เมาส์เราเป็นรูปดินสอ และเราก็มาขีดนะครับขีดตรงไหนที่เราต้องการเก็บไว้นะครับอย่าให้มันเป็นสีม่วงไม่งั้นมันจะถูกลบนะครับ ตรงไหนที่เป็นสีม่วงให้เอาดินสอขีดไว้ครับอ่าให้ดินสอขีดไว้ ไม่งั้นมันจะหายนะครับอ่ามันไม่งั้นตรงนั้นมันจะถูกลบทิ้งนะครับ อ่า อ่าน่าจะได้แล้วนะครับ เมื่อนะครับเมื่อเราได้อ่า พื้นหลังที่เราคิดว่าจะลบทิ้งเราก็คลิกเครื่องหมายถูกนะครับอ่าก็จะเหลือแค่นี้จากนั้นก็ทำการย่อภาพการ์ตูนลงไปนะครับไว้ให้ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เมื่อได้แล้วนะครับเราก็จะมาใส่ข้อความนะครับให้สมบูรณ์นะครับ ไปที่เมนูแทรก รูปร่างแล้วก็เลือกกล่องข้อความนะครับเลือกกล่องข้อความ จากนั้นก็มาวาดกล่องข้อความขึ้นมานะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะครับว่าเราจะทำเรื่องอะไรนะครับโอเค ในที่นี้ผมจะทำเรื่องเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับ ก็พิมพ์เรื่องเยี่ยมบ้านนักเรียน จากนั้นก็นะครับเพื่อให้ทำงานง่ายๆก็ไปที่มุมมองอีกครั้งหนึ่งความกว้างหน้านะครับอ่า เยี่ยมบ้านนักเรียน ไปที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็เลือกตัวอักษรนะครับที่เราจะใช้นะครับเยี่ยมบ้านนักเรียน ทำการขยายข้อความ แล้วก็ ขยายกรอบข้อความ รูปแบบเติมสีไม่เติมนะครับ เพื่อให้มองเห็นข้างหลัง เส้นกรอบรูปร่างของข้อความไม่มีเส้นกรอบอย่างนี้นะครับแล้วก็วางไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการ คอนโทรลแช่ไว้ลากออกมานะครับ จากนั้นเราก็เปลี่ยนข้อความนะครับ นักเรียนชั้นไหนนะครับ เสร็จแล้วก็ ลดความสำคัญของตัวอักษรลงไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องให้ตัวหนังสือเท่ากันนะครับ แล้วก็สีนะครับอาจจะเปลี่ยนสีตัวอักษรนะครับ เพื่อให้เกิดความแตกต่างนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามนั่นเองซูมออกมาดูนะครับ ตรวจงานของเราดูก่อนว่าโอเคนะครับ ชื่อ ชั้นตรงนี้โอเคหรือยังนะครับ จัดมากลางๆหน้าจอนิดนึงนะครับโลโก้เหมือนกันนะครับ ให้มากลางๆกันนิดนึง โอเคนะครับ เมื่อโลโก้แล้วชื่อได้แล้วนะครับก็เหลือข้างล่างนะครับก็คือเป็นชื่อ ของเรานะครับเป็นข้อมูลของเรา จะ Copy มาหรือจะสร้างใหม่เลยก็ได้นะครับไปที่แทรกรูปร่าง กล่องข้อความนะครับเราก็วาดกล่องข้อความขึ้นมา จากนั้นเราก็พิมพ์ชื่อเราลงไปนะครับ เสร็จแล้วไปที่หน้าแรกนะครับขยายตัวหนังสือขึ้นมานะครับให้อ่านง่าย เปลี่ยนรูปแบบตัวอักษร เปลี่ยนรูปแบบตัวอักษร ให้ดูง่ายชัดเจนนะครับ ใส่สีตัวอักษรเข้าไปนะครับ ไปที่รูปแบบเติมสีรูปร่างไม่เติม เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการคัดลอกนะครับคัดลอกออกมา เพื่อเราจะพิมพ์รายละเอียดอื่นๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ชื่อโรงเรียนนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ลดความสำคัญลงไปก็คือให้ตัวหนังสือมีขนาดเล็กลงไม่ต้องหนา นะครับ แล้วก็สีของตัวหนังสือนะครับ และอันสุดท้ายก็จะเป็น ข้อมูลสำนักงานเขตพื้นที่นะครับแล้วก็พิมพ์ลงไป แล้วก็ลดขนาดตัวอักษรลงไปนะครับ ไปที่มุมมองหนึ่งหน้านะครับ เราก็จะเห็นนะครับ งานทั้งหมดของเรานะครับ ในหนึ่งหน้านะครับ ประกอบไปด้วยโลโก้นะครับ ชื่อ ชื่อของผู้จัดทำนะครับ ปรับขนาดได้อีกนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาปรับรายละเอียดนะครับ ตกแต่งหรือว่าขยายปรับขนาดปรับตำแหน่งอะไรอีกเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มันดูเหมาะสมกับหน้าจอของเรานะครับอ่าตัวนี้ก็จะขยายพื้นที่มาอีกเล็กน้อยนะครับอ่า เสร็จแล้วก็ อ่าตรงนี้ก็จะขยายมานะครับ ขยายพื้นที่นะครับ ถ้าจะให้งานง่ายก็ซูมเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับ เวลาเราจะปรับค่าละเอียดนะครับอ่า มันจะทำให้เราขยับได้ ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็กล่องนี้นะครับ อาจจะอยู่สูงตำแหน่งสูงเกินไปนะครับ เราก็ ขยายลงมาขยับลงมาข้างล่างนะครับ จัดช่องไฟปรับอัตราส่วนนะครับ พื้นที่ต่างๆนะครับ ให้เหมาะสม นะครับ กับ พื้นที่ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของส่วนหัวนะครับ เราก็ขยับขึ้นไปนะครับ ให้เรามองงานทั้งหมดเป็นสามส่วนนะครับ ก็คือส่วนหัวกระดาษหรือว่าส่วนหัวรายงานนะครับ ส่วนตรงกลางของรายงาน แล้วก็ส่วนด้านล่างของรายงานนะครับ ให้จัดน้ำหนักให้มัน balance นะครับ ช่องไฟทั้งสามส่วนนี้นะครับ เมื่อเราจัดได้ในลักษณะนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่างานเรานี้พร้อมที่จะนำไปใช้ได้แล้วนะครับ เราก็ไปฝึกลองทำกันดูตามนี้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ